เพื่อนๆทุกคนเราแต่ละคนต่างเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดการสูญเสียคนที่รักหรือความกังวลที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตสิ่งเหล่านี้มักทำให้เรารู้สึกพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงในช่วงเวลาเช่นนั้นเราจะพยายามก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างไร บางคนอาจจมอยู่กับแอลกอฮอล์เกมหรืออินเทอร์เน็ตในขณะที่บางคนอาจเลือกซ่อนตัวอยู่ในถ้ำส่วนตัวของตัวเองแต่ดาวิดที่เราจะพูดถึงในวันนี้แตกต่างออกไป ในช่วงเวลาที่ลำบากและสิ้นหวังที่สุดเขาร้องเรียกพระเจ้าด้วยหัวใจทั้งหมดดาวิดสารภาพว่าในยามทุกข์ยากข้าพเจ้าร้องเรียกพระยาเวห์ข้าพเจ้าร้องหาพระเจ้าของข้าพเจ้าและจากพระวิหารของพระองค์พระองค์ทรงได้ยินเสียงของข้าพเจ้า2 ซามูเอล 22:7 ดังที่ข้อพระคัมภีร์นี้กล่าวพระเจ้ามิใช่ผู้ที่อยู่ห่างไกลพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ตั้งใจฟังแม้แต่เสียงครวญครางเล็กๆของเราเมื่อเรากำลังเจ็บปวดการสารภาพของดาวิดเปรียบพระเจ้าเหมือนฉีกท้องฟ้าและเขย่าพื้นโลกเพื่อมาช่วยเหลือเขานี่ไม่ใช่เพียงภาพพจน์ที่งดงามแต่แสดงให้เห็นถึงหัวใจอันร้อนรนของพระเจ้าที่พร้อมตอบสนองต่อความทุกข์ของเรา และหัวใจของพระเจ้านั้นปรากฏอย่างชัดเจนที่สุดในพระเยซูคริสต์พระเยซูไม่เคยหันหน้าหนีจากความทุกข์ของเราแต่พระองค์ทรงแบกรับความเจ็บปวดและบาปทั้งหมดของเราไว้บนไม้กางเขนและทรงเอาชนะอำนาจแห่งความตายด้วยการฟื้นคืนพระชนในพระเยซูความสิ้นหวังของเราไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่เมื่อเราอ่อนล้าและเหนื่อยหน่ายและร้องเรียกพระนามของพระเยซูพระองค์ทรงได้ยินเสียงร้องของเราและตอบสนองอย่างแน่นอนเมื่อเราเชื่อและพึ่งพาพระเยซูเราจะได้รับพลังใหม่และสามารถดำเนินชีวิตที่เปี่ยมด้วยชัยชนะได้แม้ท่ามกลางความยาก หากลำบากทั้งปวงของโลกนี้หากตอนนี้คุณรู้สึกหนักหน่วงและเหนื่อยล้าจงเรียกพระนามของพระเยซูอย่างเงียบๆพระองค์จะทรงได้ยินและยกชีวิตของคุณขึ้นใหม่แน่นอน